การจะทำงานที่มั่นคงและก้าวหน้านั้นมิใช่ว่าจะก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของแต่ละคนเท่านั้น จะต้องมีความร่วมมือสัมพันธ์กันระหว่างหน่วยงานทุกหน่วย เพื่อให้งานรุดหน้าไปพร้อมเพรียงกัน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ในโอกาสพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการ ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน 22 กรกฎาคม 2513
ครับก็ผมในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสถานีตำรวจ ภูธรสภ.โพนทองนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านทั้งสามคน ที่ เดินทางมาถึงชีวิตราชการ อย่างเป็นภาคภูมินะครับ ถือว่าถึงเส้นชัยแล้ว แล้วก็หลังจากที่ท่านเกษียณไปแล้วก็ขอให้จิตใจของท่าน ยังไม่เกษียณครับ ขอให้เป็นที่รักเป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไปครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มีวันตาย
กับผมร้อยตำรวจเอกคำหานปลขาตำแหน่งรองสารวัตรงานจราจร มีความรู้สึก ภาคภูมิใจ ที่ได้ทำงานรับใช้ชาติบ้านเมือง มาจนถึงวันเกษียณอายุราชการ งานในหน้าที่ตำรวจ เป็นงานที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี ขอให้น้องๆทำงานในหน้าที่ของเราอย่างเต็มความ สามารถ ในอาชีพตำรวจ และขอให้มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ร้อยตำรวจเอกวัชรศักดิ์บุภาสร้อยนะครับ ตำแหน่งรองสปสพรมทอง ความรู้สึกในใจของผมนะครับ ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดียิ่งนะครับ ที่ ได้เป็นข้าราชการตำรวจ และรับราชการตำรวจที่สภ.โพนทอง มา จนถึงทุกวันนี้ ก็ยินดีนะครับ ขอบคุณ เพื่อนข้าราชการตำรวจเราทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือ ในการทำงานตลอดมานะครับ สำหรับ อาชีพตำรวจของเรานะครับ มันเป็นอาชีพที่ถึงจะไม่ร่ำรวย แต่ก็เป็นอาชีพ ที่เลี้ยงตัวได้ เหมือนน้ำทะเลบ่อทรายนะครับ กินแล้วไม่มีวันหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ให้มุ่งมั่นนะครับทำงาน ในหน้าที่ราชการที่ได้รับมอบหมาย ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ผมร้อยตำรวจเอกสุรพลบุตรพรหมตำแหน่งรองสวปสภ.โพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด รับราชการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2522 ในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน มาเป็นเวลา 15 ปี และได้ย้ายมา ประจำที่สถานีตำรวจภูธรโพนทอง เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2537 จนถึงเท่าทุกวันนี้ รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจที่ตัวเอง ได้ย้ายมาอยู่ประจำสภ.โพนทอง และไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยในชีวิตรับราชการมา ตั้งแต่ จนถึงปัจจุบัน
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว